คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะครับ ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาวัดเกริ่นกฐิน ติดตามและก็รับชมไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆเดินทางมาที่วัดเกริ่นกฐินนะครับ วัดหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ คลิปนี้นะครับก็เหมือนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆเดินทางไปวัดหลวงพ่อกบนะครับ วัดเขาสาริกา ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ การเดินทางเหมือนกัน วันนี้เราก็มาต่อที่วัดหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐิน วัดเกริ่นกฐินอีกวัดดังนะครับ ที่อยู่ในตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ไม่ได้มีหลักฐานใดๆที่บ่งบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างในปีพศใด แต่ชาวบ้านต่างรู้กันว่าวัดแห่งนี้อยู่คู่กับหมู่บ้านแห่งนี้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เพราะสมัยก่อนนั้นจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากนั่นเอง หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ พระผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเป็น พระผู้เสกพระผู้สร้างและเป็นพระผู้ให้พระผู้เสกเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่อหลวงพ่อท่านได้อุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัก ก็ มิเคยละเลยกิจวัตรของสงฆ์ ทำวัดเช้าเย็นสั่งสอนอบรมพระลูกวัดอยู่เสมอ ท่านปฏิบัติกิจอย่างเคร่งครัดไม่ได้ขาดนะครับ ตะกรุดโทนและก็ผ้ายันแดงถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ สิ่งที่หลวงพ่อได้จารอักขระเลขยันเองและก็อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวตลอดตามตำรับของครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อปาน พระภิกษุเขมรผู้ถ่ายทอดศัพท์วิชาให้ตั้งแต่ยังเยาว์นะครับ ท่านได้หมั่นฝึกจิตในการนั่งปลุกเสกตลอดมา หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ได้อาพาธและเข้ารับการรักษาที่สถาบันโรคทรวงอกปากเกร็ดนนทบุรี คุณหมอได้ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ และถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบ ณ เวลา สามนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ด เดือน ห้า วันนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดเกริ่นกฐินก็ถือว่าเป็นเกจิดังของลพบุรีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมวัตถุมงคลที่มีอยู่ในวัดนะครับในปัจจุบัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ก่อนนะครับ มีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่ครับ เป็น ตะกรุดนะครับ นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มี รูปหล่อหลวงปู่นะครับ นี้สองหมื่นนะครับสองหมื่นบาท มีตะกรุดโทนไตรมาสห้าร้อยนะครับ สติกเกอร์นะห้าสิบบาท แล้วก็มี ท้าวมหาพรหม เนื้อนวะสี่ร้อยนะครับ ก็เป็น สติกเกอร์ยันนะครับสิทธิ์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับหกสิบบาทแล้วก็ สะท้อนแสงนั้นร้อยหกสิบนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ รุ่นต่างๆนะครับ นี้สองร้อยนะครับสองร้อยนี่ร้อยห้าสิบพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ นี่สองร้อย ด้านในก็สามร้อยนะครับ ก็มีพระยอดธงนั้นสองพันนะครับ นี่เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ สี่ร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบนะครับ พันสองนั้นน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน เป็น หน้ากากเสือนะครับหน้ากากเสือ มีร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยนะครับ ก็เป็นหนุมานนะครับ ปีห้าหกนะครับ ห้าหกห้าเก้าเป็นเสือจิ๋วนะครับ นี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี้หนึ่งร้อยนะครับ เป็นพระปิดตาแล้วก็รูป หลวงพ่อเพียรนะครับ นี่เป็นเข็มกัดนะครับ นี้สองร้อยห้าสิบนะครับ ปีห้าหกนะครับปีห้าหก พระปิดตานี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มี ล็อกเก็ตหลวงพ่อเพี้ยนมั่งมีพันห้านะครับ มีมีดหมออาจารย์พลนะครับสามร้อยนะครับ นี่เหรียญนี้ก็สวยนะครับเป็นเนื้อเงิน ปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้า เป็นรูปใบโพธิ์นะครับเก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีเหมือนเข็มกลัดนี้ก็เก้าร้อยห้าร้อยนะครับเหรียญ ก็มีล็อกเก็ต ด้านหลัง เป็นเสือนะครับนะ ส่วนมากก็ปีห้าเก้านะครับนี่เก้าร้อย นี่พันสองนะครับ นี่ปีห้าหก เนื้อเงินพันสองนะครับ รุ่นรวยล้นฟ้า แล้วก็มี นี้สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อเพียรนะครับนี่ นี่พันสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ แล้วนี้พันสองเป็นเหรียญเล็กๆเป็นเหมือนระฆังนะครับ นี่นี่เก้าร้อยนี่พันสองเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็จะมีนางกวักนะครับนางกวักแม่มณีรัตนาบูชาสองพันห้านะครับ มีที่ห้อยหน้ารถนะครับนี่ก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่มีชุดนี้ครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน อยู่ในกรอบนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนรูปหล่อก็มีสามพันห้านะครับ สังกระจาย สามพันนะครับแล้วก็นี่รูปหล่อ มีพันห้าแล้วก็สองพันห้านะครับ ก็มีสามพันแปดร้อยนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับเหรียญ เหรียญท้าวเวสสุวรรณก็มีสามร้อยสองร้อย แล้วก็เป็นตะกรุด จานมือนะครับ สี่ร้อยนะครับตะกรุดจานมือ นี่ครับ วัตถุมงคล ในปัจจุบันของหลวงพ่อเพียรวัดเกริ่นกฐินก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เป็นล็อกเก็ตนี่ก็สวยพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ นี่ครับ เป็น อัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ก็สามร้อยนะครับ มีเนื้อเงินพันห้านะครับ เหรียญฉลองสมณศักดิ์พระอาจารย์พลรุ่นหนึ่งนะครับก็พันห้านะครับ รูปหล่อเพชรกลับหลวงพ่อเพียรนะครับเนื้อนวะ ไตรมาสห้าห้านะครับก็สี่ร้อยนะครับรูปหล่อ เป็นกำไรอย่างนี้ก็มีนะครับกำไรก็หนึ่งร้อยนะครับ กำไรหนึ่งร้อยแหวนก็ แหวนก็สองร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยห้าสิบ มีเจ็ดร้อยก็มีนะครับ รูปหล่อแล้วเหรียญนั้นก็สี่ร้อยนะครับ ส่วนเลสนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้า หนักสองบาทก็สี่ร้อยหนักสี่บาทก็ห้าร้อยนะครับ เป็นแก้วก็ใบละสองร้อยแปดสิบนะครับ โอ้เสือนี้ เสือนี้ห้าพันครับ นี่ครับทำบุญพระป่าสามัคคีปีหกแปดนะครับ พระป่ามหาสงกรานต์สิบสี่เมษายนนะครับ ชุดละหนึ่งพันนะครับนี่ได้ทั้งชุดเลยนะทุกคน ไปทำบุญหนึ่งพันได้ทั้งชุดเลย ตอนนี้ทางวัดนะครับ ก็กำลังสร้างวิหาร บุรพาจารย์เพื่อบรรจุอัฐิหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ทำบุญ หนึ่งพัน บาทรับวัตถุมงคลนะครับนี่ ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับทางวัดกำลังจัดสร้างนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่มีอยู่ในวัดในปัจจุบันนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐินนะครับ นี่อย่างนี้ก็สามร้อยนะทุกคนนี่ห้อยหน้ารถนี่สามร้อยนี่ สวยนะครับนี่สามร้อย นี่ก็ เป็นวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ จัดแสดงในตู้นะครับที่ ท่านเคยจัดสร้างนะครับนี่ก็มีดหมอไม้ตะกรุด ไม้มะกรูดอ๋อมีดหมอไม้มะกรูดขออภัยครับ ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับแล้วก็มีดหมอปากกาจีนนะครับ แล้วก็มีล็อกเก็ตหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อผงเก เกสรนะครับนี่มีพระปิดตา มีรูปถ่ายหลวงพ่อปานอัดกระจกตรงนี้ครับ มีพระสมเด็จเนื้อผงหลวงพ่อปานนะครับ นี่ เป็นวัตถุมงคลที่ หลวงพ่อ จัดสร้างไว้นะครับนี่มีตะกรุดสวยมากมีตะกรุด นี่ปีสองห้าสามเจ็ดปี สามเจ็ดนี่ ทางวัดก็จัดแสดงไว้ในตู้นะครับ นี่โอ้สวยมากนะครับสวยมาก นี่เป็นเสือไม้พยุงไม้พญางิ้วดำนะครับ โอ้ เสือเยอะนะครับทุกคน โอ้มีตะกรุดด้วยนะ มีเหรียญมีตะกรุด มีหนุมานครับนี่ มีหนุมาน กวักทรัพย์ไม้ขนุนด้วยนะครับหน้ากากเสืออย่างนี้นะครับนี่ เป็นวัตถุมงคล ที่ทางวัดนำมา จัดแสดงให้ชมนะครับในตู้ ส่วนใครจะเช่าวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับเช่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเพี้ยนในปัจจุบันนะครับ แต่ที่อยู่ในตู้นี้เขา จัดแสดงให้ชมนะครับ มีหลายแบบ มีขุนกระบี่เมืองละวู โอ้เหรียญรุ่นนี้ ปีสองห้าสี่ห้านะครับ รุ่นแจกทานรุ่นหก เป็นเหรียญรุ่นต่างๆนะครับ ของหลวงหลวงพ่อเพียรวัดเกริ่นกฐินนะครับทุกคน เป็นเลสก็มี ตะกรุด โอ้ ก็เป็นรูปหล่อ มีปีสองห้าสี่เจ็ด เนี่ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางมาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับก็มาเส้นเดียวกันกับ วัดเขาสาริกานะครับอยู่ไม่ห่างกัน กับวัดหลวงพ่อกบ มาทั้งสองวัดได้เลยนะครับ ตามเส้นทางที่ผม ได้พาเพื่อนๆมานะครับทางรถไฟนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ